หากวิเคราะห์สถานการณ์การชุมนุมมวลมหาประชาชนในปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าการชุมนุมของมวลมหาประชาชนมีความก้าวหน้าทางยุทธศาสตร์และยุทธวิธีของการชุมนุมเมื่อเทียบกับการชุมนุมที่ผ่านมาทั้งเรื่องของมวลชนและเป้าหมายของมวลชน รูปแบบการชุมนุมที่หลากหลายในแต่ละเวทีรวมทั้งการเผยแพร่ข้อมูลและข้อเท็จจริงทางสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กนอกจากนั้นการชุมนุมทางการเมืองในครั้งนี้ยังได้รับชัยชนะในหลายๆเรื่อง ทั้งการยกเลิกพรบนิรโทษกรรมการเลือกตั้งที่ผ่านมาและกรณีพรบเงินกู้2 ล้านล้านบาทที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าการดำเนินการออกร่างพรบดังกล่าวขัดรัฐธรรมนูญและส่งผลให้ร่างพรบดังกล่าวต้องตกไปดังนั้นหากมองจากประเด็นสำคัญเหล่านี้เชื่อได้ว่าชัยชนะของมวลมหาประชาชนเพื่อให้เกิดการปฏิรูปประเทศขนาดใหญ่และกำจัดทุนนิยมสามานคงเกิดขึ้นในไม่ช้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ ในครั้งนี้เรียนเชิญท่านท่านหนึ่ง ซึ่งหลายท่านที่รู้จักท่านท่านนี้ในช่วง 8 ปีที่ผ่านมา จะรู้จักในการเคลื่อนไหวทางการเมืองของท่านนะครับ ในฐานะของอดีตแกนนำหนึ่งในแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยตั้งแต่ 2549 ในตอนแรกที่ได้พูดคุยกันในวันนี้นั้น ตั้งใจจะพูดคุยกันในเรื่องของมองถึงการชุมนุมของมวลมหาประชาชนสู่การปฏิรูป รายการเรียนเชิญคุณพิภพธงชัยมาในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
พี่พิภพในฐานะที่ร่วมการเคลื่อนไหวมานาน จริงๆก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าตั้งแต่ 40 กว่าปีก่อน ตั้งแต่ก่อน 14 ตุลาคม 2516 ด้วยซ้ำ มองการชุมนุมตั้งแต่ปลายปี 2556 ต่อต้นปี 2557 นี้เป็นยังไงบ้าง
อันถือว่าเป็นการชุมนุมที่พัฒนาขึ้น
ฮะ
มีประเด็นทั้งทักษิณ
ครับ
และประเด็นเรื่องปฏิรูป
ฮะ
ซึ่งก่อนนั้นเนี่ยเป็นประเด็นทักษิณกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
ก็แน่นอนเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นประเด็นพื้นฐาน
ฮะ
ที่มาตลอดนะฮะแต่คราวนี้เด่นมากก็คือเรื่องนอกจากทุจริตคอร์รัปชันของรัฐบาลตัวแทนของทักษิณ
ฮะ ครับ
และตัวคุณทักษิณซึ่งเป็นประเด็นเป็นพื้นมาประมาณ 10 กว่าปีแต่ประเด็นเรื่องปฏิรูปกลายเป็นประเด็นหลัก
ฮ่าฮะ ฮ่าฮะ เด่นขึ้นมา ฮะ
อยู่ด้วยในประเด็นคู่มา
ประเด็นมีความพัฒนา แล้วเนื้อหาสาระในนั้นแล้วก็เนื้อหาสาระของผู้มาร่วมชุมนุม
บนเวทีก็มีเนื้อหาสาระของปฏิรูปถ้าเทียบกับการชุมนุมก่อนๆเนี่ยมีเนื้อหา
ฮ่าฮ่า
สาระเรื่องการปฏิรูปแต่ละเรื่องเนี่ยมากกว่า
ลงลึกกว่า
แล้วก็คนก็ที่รู้ในเรื่องนี้จริงๆก็ออกมาพูด
ฮ่า
บนเวทีไม่ว่าเป็นเวที ไหนนะฮะแล้วที่พิเศษก็คือมีหลายเวที
ครับ ฮ่า
นะฮะแล้วในหลายเวทีนี้ก็มีความหลากหลายแต่เนื้อหาปฏิรูปกับเรื่องคุณทักษิณยังเป็นแกนหลักอยู่
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า คนที่มาร่วมชุมนุมล่ะครับพี่พิภพมองเป็นยังไง
ผมว่าคนที่มาร่วมชุมนุมก็ ไม่ใช่มุ่งมาเรื่องโค่นคุณทักษิณ เหมือนกับการชุมนุมในอดีตแต่มองไปสู่อนาคตว่า
อย่างเดียว ฮ่าฮ่า ฮ่า
ถ้าโค่นทักษิณแล้วเนี่ยประเทศไทยจะอยู่แบบเดิมได้อย่างไร
ฮ่า
ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง
คุณภาพสูง
เพราะฉะนั้นประเด็นเนื้อหาปฏิรูปเนี่ยออกมามากแล้วยิ่งเมื่อมีชาวนาชุมนุมเดินขบวนเข้ามา
ฮ่าฮ่า ฮ่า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 
ทำให้เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องชาวนา ความทุกข์ยากของชาวนาการผลิต เรื่องข้าว ก็กลายเป็นประเด็นบนเวทีในหลายเวที
พี่มอง
และชนชั้นกลางก็ซึ่งไม่เคยสนใจชาวนาเลย
ฮ่า ฮ่าฮ่า
เราก็เคยร่วมเคลื่อนไหวกันมาเนี่ยตั้งแต่สมัชชาคนจน
ครับ ครับ
ชนชั้นกลางในกรุงเทพปฏิเสธ
ฮ่า
เนื้อหาสาระและวิธีการเคลื่อนไหวของสมัชชาคนจนแต่วันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้คือการพัฒนา
คนที่มาร่วมชุมนุมนี่ส่วนใหญ่เป็นชนชั้นกลางหรือว่าความหลากหลายสูง
ผมคิดว่าส่วนใหญ่ยังเป็นชนชั้นกลางอยู่
ฮ่าฮ่า
นะแต่เป็นชนชั้นกลางที่หลากหลาย
ฮ่า ฮ่า
หลายอาชีพ
ฮ่า
นะต้องถือว่าความตื่นตัวสูงขึ้น
ฮ่า
เพราะฉะนั้นการที่ดูการชุมนุมก่อนหน้าการชุมนุมของกปปสเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นการชุมนุมที่เฉพาะกลุ่มชนชั้นกลาง
ฮ่า
ใช่ไหมฮะมีชาวนามีเกษตรกรมีกรรมกรมาร่วมบ้างแต่ผมคิดคราวนี้เป็นชนชั้นกลางที่หลายกลุ่ม
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าคือพูดกันเยอะแล้วล่ะว่าจำนวนเยอะ คุณภาพก็ใช้ได้ด้วยในมุมมองพี่ใช่ไหมฮะแล้ว อย่างการมีหลายเวทีเนี่ยมันมีข้อดีข้ออ่อนอะไรไหม
ข้อดีก็ทำให้จริตของคนที่อยากเข้าร่วมชุมนุมเนี่ยซึ่งมีความหลากหลาย
<laughs> ไปที่ไหนก็แล้วแต่
ก็เลือกอันนี้เป็นความพิเศษแล้วผมว่าเป็นความ
<laughs> เลือก
มหัศจรรย์ของโลกด้วย
เหรอฮะ
ว่าไม่มีเวทีการชุมนุมไหนในโลกนี้ที่พร้อมๆกันในประเด็น คู่กันที่เราพูดเมื่อกี้นี้แล้วมีตั้งหลายเวที
แต่ว่าอาจจะรักแตกต่างกัน
นะมีหลายเวทีนะครับ
<laughs> ฮ่าฮ่า
แล้วก็มีทั้งดนตรีมีทั้งอาหารมีทั้งเนื้อหาสาระ
ฮ่าฮ่า
นะฮะ
ฮ่า
ผสมปนเปกัน
แล้วมันจะทำให้เกิดความไม่เป็นเอกภาพไหม
ความเอกภาพมีอยู่ฮะคือเรื่องทักษิณกับปฏิรูป
ฮะ อย่างเช่นบางครั้งก็บอกว่ายกตัวอย่างไปถึงเรื่องปฏิรูปเลยทำไมเวทีนั้นไม่มีเรื่องพลังงานเวทีนี้มีอะไรเงี้ยมันเป็นปัญหาไหมพี่
ก็ถูกตั้งคำถามบ้าง
ฮ่าฮ่า
แต่ผมคิดว่ายังไม่เป็นปัญหาเพราะความหลากหลายของเวทีไง
ฮ่าฮ่า
เวทีพลังงานอาจจะไม่ได้พูดบนเวทีกปปส
ครับ
แต่พูดบนเวทีคปท
ฮ่า
เวทีชาวนาอาจจะไม่ได้พูดมากบนเวทีกปปส
ฮ่า
แต่ไปพูดที่เวทีแจ้งวัฒนะของ อะไรล่ะ หลวงปู่
หลวงปู่พุทธอิสระ
พุทธอิสระ
ฮะ
แล้วพุทธอิสระกลับทำก้าวหน้าไปอีกทำอะไรล่ะเนื้อหาสาระสภา
ฮะฮะ ใช่ใช่ใช่
อะไรต่ออะไรไปโน่น
ทั้งเรื่องชาวนาทั้งเรื่องพลังงาน
เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันมีความอิสระของการนำนะที่จะกำหนดเนื้อหาสาระแม้แต่กำหนดการเคลื่อนไหว
ครับ ฮะฮะ ฮะ
นี่แต่ยังเป็นเอกภาพอยู่อันนี้ผมยืนยัน
ฮะ ทำไมจึงยืดเยื้อได้นานแม้ว่ายังไม่ถึง193วันก็ตาม
ที่ยืดเยื้อได้นานเพราะเราต่อสู้ภายในใต้รัฐธรรมนูญฉบับ 2550 และก็
ฮะ
สงบสันติอหิงสา
ฮะ
นะฮะ เมื่อเคลื่อนไหวภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้
ครับ
มันก็เลยต้องเป็นไปตามกฎหมาย
ฮะ
เพราะฉะนั้นฝ่ายรัฐบาลก็จะใช้กฎหมายเนี่ยเข้ามาจัดการในกรณีที่เราทำมินเม
ครับ
อาจจะผิดกฎหมายนี่ประเด็นที่หนึ่ง
ฮะ
สอง การรักษาประชาธิปไตยรักษาโดยระบอบกฎหมายอย่างเดียวไม่พอ
ครับ
อย่างที่คุณยิ่งลักษณ์พูด
ฮะ
นะฮะในต่างประเทศหรือประเทศที่เจริญแล้วเขาต้องรักษาด้วยคุณธรรมและจริยธรรมด้วย
ฮะ ฮะฮะ
ซึ่งอันนี้ชัดเจน
ครับ
ว่าคุณธรรมและจริยธรรมของนักการเมืองและการเอาใจใส่กับคุณธรรม และจริยธรรมของ ประชาชน
ฮะ
ผมคิดว่า ยังไม่สามารถกำหนดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไปพร้อมๆกับกฎหมายได้นี่กลายเป็นปัญหาของสังคมไทย
ฮะ การชุมนุมที่ยืดเยื้อทำให้เรื่องนี้เด่นชัดขึ้น
ใช่ครับ
อาจจะหวังการเปลี่ยนแปลงในระยะยาวได้ด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าการพัฒนาหรือการปฏิรูปที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องคุณธรรมและจริยธรรม
ฮะ ฮะฮะ
เรื่องกฎหมายนี่ผมคิดว่าเรามีมากพอแล้ว
ครับ
ไอ้องค์กรอิสระองค์กรตรวจสอบมีมากพอแล้วแต่แน่นอนกระบวนการทางการใช้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยตำรวจอาจจะอ่อนอัยการอาจจะอ่อน
ฮะฮะ ครับ
แต่องค์กรอิสระตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและศาลฎีกา กับกระบวนการยุติธรรมก็ยังเข้มแข็งอยู่
ฮะ
นะ
พี่พิภพครับคนที่สนับสนุนรัฐบาลหรือว่ามีเนื้อหาสาระที่เอ็นเอียงไปในทางนั้นเนี่ยก็จะมองว่าเรื่องชนชั้นเนี่ยความดีความเลวจริยธรรมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับชนชั้น มันอย่างเช่นเรื่องอำมาตย์กับไพร่ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะมีคนดีมาบริหาร บ้านเมืองได้เรื่องนี้พี่มองยังไง
ตอนนี้เราต้องการทั้งคนดีคนเก่งและมีคุณธรรมจริยธรรมด้วย
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
เวลาคนไทยตีความเรื่องคนดีเนี่ย
ฮ่า
ไม่ค่อยได้จำแนกในเรื่องนี้เพราะไอ้ที่ดีบอกว่าดีก็ไม่ได้ดีจริงเพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยว่าสิ่งที่มีการพูดกันว่าคนดีก็ต้องถูกตรวจสอบ
ครับ ฮ่า ฮ่า
ใช่ไหมฮะ
ฮ่าฮ่า
ก็นั้นก็เห็นด้วยว่าต้องมีกระบวนการตรวจสอบคนดีแต่ในวัฒนธรรมของคนไทยเนี่ย
ครับ
มักจะละเลยตัวนี้
ฮ่า
แต่ขณะเดียวก็ไปตรวจสอบทางกฎหมายกับคนเลว
ฮ่า
แต่เรื่องจริยธรรมก็ยังไม่แรงพอที่จะไปตรวจสอบคนเลวนะ
ฮ่า
ยังไม่แรงพอ
ฮ่านั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะเคลื่อนตัวไปอย่างไรในมุมมองของพี่พิภพนี่เห็นว่า คนที่มารับผิดชอบบ้านเมืองต้องมีเรื่องจริยธรรมคุณธรรม
แล้ว คนที่เป็นประชาชนก็จะต้องยกระดับคุณธรรมและจริยธรรมให้เข้มแข็งขึ้น
ฮะ แล้วฐานะของประชาธิปไตยกับฐานะของคุณธรรมจริยธรรมเราให้น้ำหนักมันยังไง
ไม่ระบอบประชาธิปไตยจะต้องประกอบไปด้วยสองส่วนนี้
ฮะ
มันมาเปรียบเทียบระบอบประชาธิปไตยกับคุณธรรมจริยธรรมแบบโดดๆอย่างนั้นไม่ได้
ฮะ
ในจริยธรรมคุณธรรมและตัวบทกฎหมายต้องเข้าไปเป็นองค์รวมองค์ประกอบของระบอบประชาธิปไตย
ฮะไม่ใช่เพียงแค่การเลือกตั้ง
ไม่ใช่การเลือกตั้งเป็นแค่กลไกหนึ่งเท่านั้นเอง
ฮะ
เราไม่ต้องไปพูดเลยเถิดถึงว่าการเลือกตั้งเราก็มีปัญหา
ฮะฮะ
ใช่ไหมสองเรามีระบบเครือข่ายมากเกินไป
ครับ
ระบบอุปถัมภ์มากเกินไประบบโรงเรียนเก่า นะฮะศิษย์เก่าร่วมกันมากเกินไป
ฮะ <laughs> สี
เรื่องมันก็กลายเป็นเรื่องสีในที่สุดนะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ขัดขวาง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ในเรื่องการตรวจสอบทั้งทางกฎหมายและคุณธรรมและจริยธรรม
ฮะ
นะคุณชาญวิทย์ก็คงไม่ค่อยจะตรวจสอบศิษย์เก่าเทพศิรินทร์เท่าไหร่นะอะไรอย่างนี้เป็นต้น
<laughs> เทพศิรินและจุฬาเลย
<laughs> ก็พวกเทพศิรินทร์และจุฬาเนี่ยที่ ปกครองประเทศอยู่รวมทั้งสวนกุหลาบรวมทั้งธรรมศาสตร์ด้วย
พี่อย่างพอพูดถึงเรื่องประชาธิปไตยกับจริยธรรมคุณธรรมซึ่งเมื่อกี้พี่พบพูดชัดเจนแล้วว่าจริงๆต้องอยู่ร่วมกันไม่ใช่มาแยกพิจารณาแล้วมาเทียบเคียงกัน แต่การโต้ตอบ ความเห็นต่าง ที่สั่งสมมารวมทั้งในครั้งนี้คนที่ไม่เห็นด้วยการชุมนุมคนที่อาจจะสนับสนุนรัฐบาลเนี่ยประเด็นนี้ก็ยังเป็นประเด็นใหญ่มากอยู่
ผมคิดว่าดีขึ้นการโต้ตอบการถกเถียงกัน
ดีขึ้น ฮะ
แล้วก็ช่องทางในการที่จะสื่อกันเนี่ย
ฮะ
นะมีมากขึ้นแต่เพียงว่าจะมองหรืออ่านข้ามสื่อหรือเปล่านี่คือปัญหาตอนนี้
ฮะ
เราจะไม่ดูข้ามสื่อ
ฮะ
นะเช่นเราจะดูสื่อของฝ่ายนปช.หรือฝ่ายคุณทักษิณเนี่ยน้อย
ฮะ
ฝ่ายคุณทักษิณก็ดูสื่อของฝ่ายที่ตรงข้ามกับ
ฮะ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 
ตัวเองน้อยนะแต่ผมคิดว่ามันเริ่มพอมีการชุมนุมมีการเคลื่อนไหว ไปมากเรื่อยๆเนี่ยเริ่มการดูข้ามสื่อแล้ว
ฮะ ฮะ
และการดูข้ามสื่อก็จะปรากฏอยู่ใน เว็บไซต์อยู่ใน Facebook จะเริ่มมีมากขึ้น
หมายถึงว่าพี่พิภพมองว่าโอกาสของความเข้าใจกันคือไม่จำเป็นจะต้องมาเห็นด้วยกลับหลังหันกันเลยนะแต่พิจารณาอย่างเป็นเหตุเป็นผลนี้มากขึ้น
ผมไม่ได้บอกว่าต้องเข้าใจกันแต่บอกว่าได้ฟัง ว่าคนอื่นเขาคิดอะไร
ได้ฟัง แล้วฟังแล้วมันเกิดผลยังไง
ก็ต้องใช้เวลา
ฮะ
เพราะว่าในสื่อทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้ยึดอยู่3เรื่องคือความดีความงามความจริง
ฮ่า
ใช่ไหมพอไม่ได้ยึด3เรื่องนี้
ฮ่าฮ่า
โอกาสที่จะบาดหู บาดแก้วหูเนี่ย มัน <laughs> ก็มี
รำคาญ
<laughs> รำคาญบางทีก็ใช้คำที่มันไม่ใช่สัมมาวาจา
รู้สึกรำคาญ ก็ด่ากันแล้วฮะ
บางทีก็ ไม่มีความจริงจนกระทั่งไม่รู้ว่าความจริงความเท็จที่มันปนกันอยู่เนี่ย
ฮ่า ฮ่าฮ่า
แยกออกยังไง
ฮ่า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 
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ฮ่า
อันนี้เป็นปัญหาจากในระบบการศึกษาไทย
ฮ่า
ที่ไม่ได้จำแนกเรื่องความจริงความดีความงาม
ครับ
ให้นักเรียนและเยาวชนรวมทั้งนิสิตนักศึกษาได้เห็น
ประเด็นเรื่องระบบการศึกษาเดี๋ยวผมขอคุยกับพี่อีกทีหนึ่งคราวนี้เรื่องสื่อนี่มันพัฒนาขนาดไหนเอาละพี่บอกว่าตอนนี้ดูความเห็นต่างมากขึ้นอย่างระดับดู สื่อเราพัฒนาขึ้นไหมจากช่วงการชุมนุมเนี่ย
โอ้ คือสื่อกระแสหลักเนี่ยนะก็กำลังปรับตัว
ฮะ
เพราะว่าสื่อกระแสรองหรือกระแสทางเลือกเนี่ยมันจะไปดันสื่อกระแสหลัก
ฮะ
ที่จะต้องให้ปรับตัว
ฮะฮะ
อันนี้ก็เป็นกลไกตามธรรมชาติ
ฮะ
ของมันเพราะฉะนั้นการที่มีสื่อมากขึ้น คุณชันวิทย์คงจำได้สมัยที่เราต่อสู้เรื่องวิทยุชุมชน
ครับ 2540 กว่าๆ
เราก็หวังว่าวิทยุชุมชนเนี่ยจะกลายเป็นเครื่องมือของ
ฮะฮะ ครับ
ชาวบ้านแล้วตอนนั้นไปคิดว่าชาวบ้านฝ่ายดีซะด้วยแต่ที่จริงแล้วพอเครื่องมือมันออกมาเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ใช้
ฮะ ฮะ
แต่ทีนี้กสทช.ใช่ไหม
ครับครับ
ยังไม่สามารถไปคุมคุณภาพเรื่องความจริงความดีความงามได้
ฮะ
แต่ถ้ามองทางประวัติศาสตร์แล้วนี่มันเป็นระยะเปลี่ยนผ่านการพัฒนาการ
ฮะ
อย่าทำให้ความขัดแย้งนั้นถึงกับ มาใช้ความรุนแรงกันก็ผมคิดว่าพอ
ความสำคัญอยู่ตรงประโยคท้ายของพี่พิภพ
มันก็จะไปต่อไป
ถ้ามองครั้งนี้ ความรุนแรงพี่ประเมินระดับไหนอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมีประเด็นที่ค่อนข้างจะห่างไกลกับเรื่องรัฐประหารแต่ความรุนแรงก็ยังเกิดขึ้นและมีคนห่วงกังวลเรื่องสงครามกลางเมือง
ความรุนแรงเป็นธรรมชาติ
ครับ
ของมนุษย์
ฮะ
ถ้าพูดอย่างนี้ก็อาจจะ หาว่าผมไปสนับสนุนความรุนแรงนะคุณอ่านประวัติศาสตร์ได้ความรุนแรงเป็นธรรมชาติของมนุษย์หน้าที่ของเราคืออะไร
ฮะ ครับ
อย่าให้ความรุนแรงกระจายตัว
ฮะ
นี่คือหน้าที่ของคนใน
อย่าให้ความรุนแรงกระจายตัว
กระจายตัวและรุนแรงเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นที่คุณถามว่า
ฮะฮะ
อะไรนะ จะเกิดเป็นสงครามกลางเมืองหรือไม่ถ้าเทียบตามประวัติศาสตร์ในประเทศอื่นๆเมืองไทยไม่เกิด
ฮะฮะฮะ เพราะอะไรครับ
ผมรับรองได้เลยแต่จะเกิดกระจายเล็กๆเล็กๆโอ้ยอันนี้เรื่องนี้พูดกันยาวนะ
เป็นวัฒนธรรมไหม
มันหลายอย่าง
ฮะ
นะเป็นองค์ประกอบ
ครับ
ของสังคมไทย
ฮะฮะฮะ
มันเป็นองค์ประกอบเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาเราบอกว่าสังคมไทยเป็นเมืองพุทธ นะ
ครับ
จะไม่ใช้ความรุนแรงแต่พอไปดูพม่า ซึ่งพุทธยิ่งกว่าไทยอีกก็สามารถจะจัดการพวกชนกลุ่มน้อยทางเหนือ
ฮะ ฮะฮะฮะ
แล้วชุมชนชาวพุทธ
ฮะ
กับชุมชนชาวมุสลิมก็ยกพวกเผากันแต่ขณะที่ในสังคมไทยที่สามจังหวัดภาคใต้ชุมชนยังไม่เคยยก
ครับ อ๋อฮะฮะฮะ
เผากันเลยนะเป็นแต่อำนาจรัฐเข้าไป
ครับ
แล้วก็พวกขบวนการ
ฮะ
ค้าของเถื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนักเลงหัวไม้นักเลงโตแล้วมีแน่นอนมีอุดมการณ์ในเรื่องแยกดินแดน
ฮะ ครับ
อันนี้น่าคิดนะฮะ
ฮะ
ว่าเออทำไมสังคมไทยไม่ไปเป็นเหมือนกับศรีลังกา
ต้องมองในมุมนี้ด้วยนะ
ใช่ไหมเพราะอะไรศรีลังกาที่พุทธแจ๋นะ
ฮะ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  ฮะ
ผมไปก่อนที่ทมิฬที่จาฟนาจะมีเรื่องกับพุทธนะ
ครับ ครับ
และสองไอ้ระบบเชื้อชาติของเราเนี่ยถึงแม้จะมีความหลากหลายแต่มันมีความอะไรล่ะลงตัวที่จะอยู่ร่วมกัน
ฮะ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 
อันนี้ก็ต้องยกความดีให้กับประมุขประเทศ
ครับ
ใช่ไหมฮะว่าประมุขประเทศในรัฐธรรมนูญชัดเจนว่า พระมหากษัตริย์ ไม่ได้บอกเลยว่าต้องเป็นคนเชื้อชาติไทย
ครับ
บอกเพียงอย่างเดียวเป็นพุทธมามกะแล้วก็บอกอีกอันหนึ่งว่าพระมหากษัตริย์ต้อง
อ๋อ
ทรงดูแลอุปถัมภ์
ฮะฮะ
ให้ทุกศาสนา
ครับ
และที่ยืนของทุกศาสนาเนี่ยมีที่ยืน
ครับ
ในสังคมไทย แต่ในเรื่องทางลัทธิการเมืองนั่นเอง เรายังไม่สามารถมีที่ยืนของคนที่จะประกาศตัวว่ามีอุดมการณ์คอมมิวนิสต์
ฮ่า
หรือสังคมนิยม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ไหมฮะตอนนี้ต้องถือว่ายังใช่ไหมฮะแต่ก็คลี่คลายไปแล้วกฎหมายตัวเดียวออกไปแล้ว
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ การกำกับทางกฎหมายเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าตั้งแต่วันที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเสนอเรื่องมาตรา 7แล้วพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวได้ทรง
2549
ออกมามีพระราชดำรัส
ครับ
ว่าทรงไม่เห็นด้วยแล้วก็ทรงปฏิเสธว่าไม่เคยมีนายกพระราชทาน
ฮะ
แล้วก็ทรงให้ระบบนิติรัฐกระบวนการยุติธรรมมาแก้ปัญหา
ครับ
ซึ่งใหญ่หลวงที่สุดในโลกพระองค์ท่านใช้คำนี้เลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ผมคิดว่าการกำหนดทิศทางตรงนั้นเนี่ย มันกลายเป็นทิศทางของประเทศตอนนี้
อ๋อ
ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเคลื่อนตัวไปใช้
ครับ
ระบบ กระบวนการยุติธรรมและกฎหมายมากขึ้น
ครับผม
คุณก็เห็นแล้วว่า
ฮะ
พวกผมโดนคดีกันเยอะแยะ
<laughs> พอดีประเด็นที่พี่พูดถึงเนี่ยตอนนี้เพิ่มมาเป็นมาตรา3และมาตรา7เดี๋ยวจะขอคุยกับพี่เรื่องนี้ต่อนะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้พักกันสักครู่นึงก่อนครับ